กราบสบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่าน พบกันคือเก่าพี่น้อง ช่องน้องพายุพี่น้องเอ้ย พ้อกันตอนบ่าย 3 โมง บ่าย 2 โมงเนาะพี่น้อง
เนี่ยเรา
เราหดน้ำได้จังออก มันเพิ่นกะเด้ บ่แม่นละ โอ้ย มันเนาะ มันบ่อยากงาม ยังโคกสากมันยังมาอยู่พี้ โคกสากยังมาอยู่พี้ อันนี้บ่เพิ่นสอนนั่นติ มาก็บ่เจอ ป้าน้องพายุมาอัน เบิ่งจุเพิ่นฝนตกพี่น้องเอ้ย จักอยู่แนวใด มีแต่จุก โห จุกไผจุกมันบ่บาดนี้นะ มีแต่จุก <laughs> ฝนตกได้จะเก็บทัน จังวะ มาเบิ่งก่อน ช่วยเพิ่นเก็บมันแนวใดเนาะวะ ป๊าด พี่น้อง มันเปียกฝน <laughs> เปียกฝน มื้ออื่นแฮงสิแห้งฝนนั่น สามจุก สี่จุก ห้าจุก บ่ได้ขุดบ่มื้อนี้นะ กองนี้ใหญ่กว่าหมู่ เครื่องพานเพิ่น เครื่องพานน่ะใส่รถไถ ป๊าด กล้วย กล้วยเพิ่นก็ดิ ใส่รถไถเอา มันเป็นใบเด้พี่น้อง ใส่รถไถ รถไถอะนะ จ่อง ใส่จ่องใส่กับอันนี้ ใส่พานจ่อง
เอาเขาไปฟ้า
หึ
เรื่องฟ้าฟ้า
นั่นได้ยังต่อใส่สายพาน มันก็สิเข้าอยู่เนาะ
ตอน ตอนเข้าไป นี่เรื่องมันก็ตัด นี่เด้ เด้ เด้มันพันได้มันก็พันแล้ว
เบิ่งนี่ทางหัวน่ะ กล้วย อ้า หมากทันดกอี โห กล้วยชุบเพิ่นก็ดกดก
ยังขุดบ่อันนี้นะขุดมาฟานบ่
ฮะ
ยังขุดมาฟานบ่
จากเปียกเบิดพี่น้อง เก็บนำบ่ทัน โห จักแม่นจักกอง งัวไผนี่นะ เออ ม่านได้เนาะนี่ ท้องจะสิออก นี่น่ะบักหอย
ไป
ฮะ
เป็นดูไม้เชิญ
อย่ามัน อันนี้บักหอยน่ะ ได้ดอกไม้บ่ได้ไปโรงเรียนน่ะ
ต้นแรกนี่
พูน
สบายลุง
ไอ้แค่เฮ็ดหยังก่อน
สวัสดีลุง
บ่เฮ็ดหยังก่อน ฮะ บ่ โอ้ย เฮียคือบ่ได้เมือ
ก็ครูบอกว่า จักไผเหล็กตาย
ไปถิ่มพี
เราบอกว่ามื้ออื่นจักมา
ก็พอดีแหละฝนตกบ่ได้เมือ ให้ปลูกผักนะ มามื้อนี้เพิ่นว่างามเลย เจ้าต้นหมกแตงเขาจะมาจิ้มกันคักแท้น่ะ
บ่แม่นต้นหมากน้ำเต้า
น้ำเต้าบ่นั่นน่ะ ปุ้ยมาจิ้มแท้น่ะ
มีแต่โบะ ถ้าหลุดยะอันนี้
ยะนี่ยะ ไปขาบอกมันยังยะ ได้ยังเก็บทัน มันบอกเออเออมาเลยข้าวหุงแล้วทางนี้มาวะ
กระจุกกระจุกกระจุกมัน
<laughs>
บ่ทันแล้ว เปียกน้ำเลย
มันหมอแคนบ่ได้ยัง ไปขายแล้ว
สบายดีปะลุง
เอาไปขายนำแล้ว เอ้า
น้ำชิงช้าปะลุงแล้ว
คือบ่มันโตแห้งคือบ่ขายนำ มันจักได้ราคาเขาว่ามันสิลงนี่ได้
สบายดีปะลุง หลานก็ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยง
เอ้า
กิน ปั่นมันแล้ว แล้วก็ได้กินน้อย ลูกกินเบิด
โอ้ย
มันแล้ว แล้วไปหากิน
ยังบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงจ้ะ
มาผัดฮุบมันปะลุง หลานก็ ได้ปลาในสองโตหลาน
นี่
กำลังหนึ่ง
โอ้ ยังบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงนี่ มันบ่แม่นเที่ยงแล้ว นี่มันบ่าย 3 แล้ว มันค่ำแล้ว
ย่า ย่า ปะลุงเอ้ย
ลูกกินเบิดเด้อว่ะ
กินบ่หลาย
อันนั้นกินบ่หลาย
หาบ่ทันไปขุดมันแน่
เพิ่นปั่นมัน
ขุด หลานปั่นมัน
ปั่นมัน
พ้นห้ำ
จังหวะ ไปๆ ขึ้นไปเบิ่งจุเพิ่นเก็บอันมัน
มันปะลุง
จักเป็นอะไร
ล้านก็ได้
โห
ปั่นเศร้า
มันเหี่ย มันบ่ทันเหี่ย
ห่วย เหียก็เก็บเอามันเป็นหยังดอก
ล้านหนึ่งเพิ่นยังล้านหนึ่งเก็บล้านหนึ่งเพิ่นยังล้านหนึ่ง
แล่นแล้วเนาะ
เออแค่
ของพ้นมันอื้ออื้อมาโล
เขาก็นั่งอยู่ตะกี้เพิ่นก็เฮ็ดปกแปกแล้วเพิ่นเฮ็ดปกแปกปกแปกมาหลายพวก
บ่อื่นแห่งสิแห้งหั่น เขาว่ามื้ออื่นแห่งสิแห้ง
เมื่อยจดสั่นบักหยอก
โอ้ย เขาก็บ่ทันได้กิน เมื่อยน้ำมันอยากเมื่อยยังความอยากได้คือว่าหั่นแหละ
คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้ ยันบ่ได้ สู่ลูกหลานก็ได้
สู่ครอบสู่ครัว
โน่ ให้ลูกหลาย
ย่า เขาก็ตื่นแต่นอนเลยนะแต่ยังบ่สู้
ใช้จะต้มมันแห้งนะ ตัวแห้งเลยสิ คือบ่ทยอยขายนำ เขาว่ามันสิลงค่ะวะราคามันสิลง จะ
ร้านก็เอาไปขายแล้วมื้อนั้นได้17สอบ
เออ
เบิ่งก็ได้โลนึง2,800
นี่
มื้อซืนนี่บ่ มื้อหนึ่งบ่
ก็ดีพอได้ใช้
ได้เงินล้านล้าน50,000
พอได้ใส่ในจ่ายในครอบในครัว
โดย
ใส่หนี้ใส่สินแล้วห้องอัน เอาพูยเขาเจ้าก็ดาว
โดยร้านก็ดาวคุยแน่3สอบ
ดาวพุย
เป็นหนี้เพิ่นอยู่แต่ว่า
เฮ็ดหน้าได้เนาะ
โดย กับใส่มันแน่ก็บ่หลาย ก็มันก็ไคแน่ปะลุง แต่ว่า เสียแต่หัวมัน
เน่า
เนา
มันปลาลูกเน่า
ปะลุง
เพื่อ
ฝนตก
มันลุงบอย
คนดีปลาลูก
เพื่อสิแล้ว
ปลาบุไลพร้อมเบิดทุกผู้ทุกคนนั่นแหละ
โห เพื่อสิแล้วเนาะตอนนี้ก็ยังฝัดพ้นพ้นฝัดมาหำตัวพุ่นอีกตี้ก็หลายกว่าหุ่นขาวผู้ ผัดพ้นผัดมาตกใส่จักเนี่ยได้ ก็สิเป็นราคาผัดพ้นผัดมาหำ งัวกินบ่เป็นหยังบ่
บ่ คือสิหมด
ใบมันแก่แล้วมัน
ถ้าใช่ดอก
เพราะว่ายางมันบ่หลาย
มันบ่มียาง
โดย
มันแห้งว่าซะตะ แทนก็ได้งัวงามแต่ผู้ สามโตวโอ้ย มีแต่หูตูบทั้งนั้นเลย
งัวลุงซื้อให้
ว่าลุงซื้อให้ล้านล้านก็ยังเป็นหนี้
โอ้ ย
<laughs> ปะลุง ล้านก็ยังใช้ดีบ่ทันเบิด
ร้านก็จะพัฒนา ให้เงินปลาลุงมาช่วยเหลือก็ซื้องัวไว้
อืม
ให้ลุงซื้องัวไว้ให้พอได้ ปีใหม่ลายมือปลาลุงทั้งลุงบอยพ่อป้าไล่พ่อ เบิด คน
ตัวหัวเพิ่นกะ สามตัวมีตัวหูตูบ
ไว้แบบ พอได้เป็นอนุรักษ์ ไว้ให้ลูกบัดเขาใหญ่มากเงินปลาลุง
นะสบายดีปะลุง
มาช่วยและซื้องัวไว้ให้ลูก
อุ้ยหมดดิ้นลูก หมดมีแต่หมดบ่มีบอลอยู่แล้ว
ทำบ่ซื้อก็ยามมันเบิดล้านก็ได้
อืม
เบิดเลยยันบ่ได้ เก็บเป็นวัตถุไว้ให้ลูก ก็ได้ว่า ลูกใหญ่มาแล้วปลาลุง
ย่าปะลุงไว้
ช่วยล้านก็สิเล่า
ย่าลูกจะลืมเลยบ่
ที่ร้านให้ลูกฟัง
ย่า ย่
พุ่น
ทั้งปลาบุไลพ่อแล้วก็ลุงบอย
า ย่าปะลุง
ทั้งเบิดทีมงานลุงบอยนั่นแหละ ที่ว่า เป็นสะพานบุญให้ มาช่วยสู้แต่ว่า มาดึงความทุกข์ยาก
หมด
เช้าเลยเป็นหวัดนะ
ดีใจ ได้สำ
เช้าแล้ว
ร้านก็เมื่อยแน่ปะลุง
อืม
คันดินคันโดดยันบ่ได้ปลูกมันก็ บ่เฮ็ดก็จะเป็นคันบ่เฮ็ดก็บ่ได้
อันพานมันกับอันยืมเขามาบ่เป็นของเจ้าของดอกยืมเขามา
โดย
เขาบ่ได้ปลูกมันบ่
กูเจ้าของเพิ่นก็มาอยู่ว่าน
อืม อืม
จะฝนก็คือสิไปส่ง
ยืม ยืมเขาแนวพานมันนะก็ได้ ไปส่งเขาก็ สิแดน พันเอา
ยืมก็แม่นบ่ยืมก็แม่นเพิ่นมาเมื่อคืนนี่แหละ เพิ่นเลยอันคันอันนั้นแหละซื้อเอาเลยซะเพิ่นว่า 2,000
โย
ล้านเลยว่า คันพานผัดนั่นแล้วพะลุงล้านเลยว่า
หยุด
ขายมันเลยจังสิยุ่ง
ซื้อ2,000นั่น เขาไปซื้อน่ะ2,000 2,400จะเพิ่มอีก400หนึ่ง
โดย
เขาจะซื้อ2,000นั่น
โดย
เขาจะซื้อของเขาเจ้านั่นอันนี้มันเก่าแล้วซื้อต้นใหม่น่ะ2,000 2,400 2,300ก็มี
โดย
มันอิงตามราคาหั่นนะ
โดย
อันนี้มันบ่แม่นของใหม่
บ่แม่นของใหม่ของเก่าเขาก็ลืม
เออของเก่าเขาผัดอยากได้2,000
เขาว่าอยากได้ 2,000
ไปปะลุงได้น่ะสิมัมๆนะ
อยากได้2,000
หลังได้เงินขายมันเลยอัน สิซื้อเอาอะหากแต่ว่าป้ากระเทินว่าป้ามาบอกนั่นก็ร้านก็ยังบ่ฮู้
มันต้นใหม่นะมันแม่นนะพี่น้องต้นใหม่นะมันแค่2,400นะบ่ตะไปซื้อนะ
โดย
อันนี้มัน2,000แค่เขาเพิ่ม400หนึ่ง
โดยได้ของ
400สมมุติ400กับ200,000อ้าว
โดย
มันก็ ตัวใหม่กับตัวเก่าหั้นนะพี่น้องเว้าบ่บอกเว้าจุพังหั้นนะหาก
เลย
จุดแล้วแต่อยากได้แบบใดก็แล้วแต่ หากทางเฮาเว้าว่าทาง เฮาว่าตัวใหม่แล้วดีกว่าเพิ่มแค่400นี่ มันอีกตามราคาหั้นนะมันมีหลายราคา
โดย ร้านก็บ่จักปะลุงก็เลยว่า คิดว่าอยากได้
บ่ได้เข้าในเมืองปะลุงร้านอะไร
แต่ยังบ่ทันว่าตกลงเอาดอกร้านก็ได้ คิดว่า
ของเฮาก็บ่ได้ค่อยได้มาคือว่าหั้นแหละคิดว่า
ภาพมันเอาอะไรมัน
เพิ่นสิบ่ได้เอาหั้นนะ
ผ่านไปผ่านมามือน่ะก็ผ่านมือน้องนั้น
นี่
เลือดย่อย
ขาดบ่
<laughs> มีด
นั่น ข้าวหน้าว่าท่านได้กินนึ่งยังสั่นนะนึ่งข้าว
หนึ่งป้าเพิ่นไปตึกแห่
หนึ่งฟ้า
เอ
ตึกแห่ในน้องเนี่ยได้ปลาชองโต
อ ตึกน้องนี่นี่
ปล่อยปลาถุงหนึ่งเรือมันไป
อืม อืม เอ้ามันยังไปอยู่ติ
มัมมัมบ้าง
ไปแล้วข่อยบ่ได้ขะ
อืม โอ้ รถไทยก็อยู่พุ่นเนาะ
โดย
ไฟดอกมันโหนั่น รถจักรน่ะป้าไว้ในนี่เลยบ่
โดย
อืม
รถจักรก็ย่าง ทางหน้าเบิดเลยมันหัวเลยร้านก็ยังบ่ได้แปะของมันก็เลยจอดไว้ปะลุง ร้านก็บ่ได้เงินก็สิไปซื้อใส่มาใส่ใหม่
เสาเพิ่นกับปวกกินบ่เลย
โดย
ปวกเริ่มกัดกินไปเลยเลย เสาเฮือนเพิ่นก็ดี
ร้านก็ คอยพยายามไปเรื่อยๆแต่ว่า
รถ
เสาเทียงร้านเสาเฮือนร้านก็ปลูกกินบ่เลยปะลุงจิกสิคุกปีหน้าหรือบ่หลายต้นนะ
อืม หลายต้นปวกหลาย
ปลูกมันก็ ปลูกที่กว้างก็ร้านก็ สิปลูกก็ความเขายังไปกรุงเทพ
อืม
คันเขามาร้านก็สิบ่ได้ปลูกก็ ร้านก็สิบ่ได้หลาย ร้านก็เลยตัดสินใจว่าปลูกหลายแน่
อืม
พอได้ทุนแล้วก็คันเขามาแล้วก็ร้านก็ มีหม้องปลูกก็
อืม
ยังคิดอยู่
พังไปซะก่อนเนาะ
โดย
ปีหน้า
ปีหน้า แต่ร้านก็เมื่อยปะลุง เมื่อยหลายอย่างยันเป็นหนี้สองมาแล้วก็ ยันบ่ได้เขาก็
อืม
ยันลุบปะลุงร้านก็หลาบเป็นหนี้เป็นสินที่ผ่านมา
ได้อยู่ดอก ได้อยู่ดอก จัก
ร้านก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อปะลุง
ลงมือลงมือ
ทางป้าบุไลพร้อมแล้วก็ทางน้องดอยพร้อม เบิดทุกคน
<laughs> ญาบ่
เนี่ย
ญาบ่
สวัสดีปะลุง
ญาบ่
สวัสดีปะลุงมาได้พักกระตื่นจะนอนปะลุง
เที่ยงเพิ่นมันก็เริ่มแบบพามก็เริ่มมัน เริ่มถอนออกหมดแล้ว เที่ยงเพิ่นก็ดิ โอ้รถถีเพิ่นก็มาป้ายพี่ มันบ่ตากแดดตากฝนบ่
ถ้ากระโจมออกไปมันได้
บ่
ไปทางใด คุดปลูกหมดทั่ว
<laughs>
ที่เป็นหาจะบอก
คือบ่ปลูกอยู่ไหนพี่
อย่างนี้ แล้วก็ไก่ ไก่ก็ไก่
พี่น้องจ้ามาฮอดนี้เฮาก็สิได้ลาแล้วเด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องน้องพายุนี่เด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่โอ้ เพิ่นเห็นห่านพี่ช้างเนาะนะ มองว่าอีกอย่างในเหล่านะ
งาบ่พ่อปะลุงร้านไปเกี่ยวพี่กาย
เหียบ่พอ
เลย มันก็เลยบ่แลนี่
คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงทุกคนสบายดี
ไปดีป้าลุงเบิดทุกผู้ทุกคนทั้งลุงบอยพร้อมและกับป้าลุงเบิดทุกผู้ทุกคนให้อยู่ดีมีแฮงเด้อป้าลุง
อันนี้ นั่นเอ้ย
ให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อเงินทองหลังไหลเทมาหาหมู่เจ้าปรารถนาสิ่งใด
นั่น
ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อป้าลุงหลานก็ได้แต่อวยพรให้ป้าลุงให้ป้าลุงอยู่ดีมีแฮง ให้สุขภาพเข้มแข็งเงินคำกำลังไหลเทมาหาหมู่เจ้าปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อป้าลุง
แง่
ป้าลุงร่ำรวยร่ำรวยกว่าเก่าเด้อเงินทองให้เต็มกระเป๋าสุมื้อสุวันเด้อป้าลุง
แง่ สาธุ ไปแล้วพี่น้อง
เออ